ก่อนรับชมรับฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจและกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพระอาจารย์บุญโฮม เมื่อสามปีก่อนนั้น ท่านได้ธุดงค์กับชาวคณะไปที่ช่องเม็กและข้ามไปยังฝั่งประเทศลาว ท่านได้ได้เดินทางตามถนนหนทางไกลพอสมควร ด้วยความที่ประเทศลาวนั้นยังเป็นประเทศที่ปิดธรรมชาติ ประเพณีวัฒนธรรมยังมีอยู่ดั้งเดิม ทำให้ผู้คนที่นี่ยังคงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น แต่ทางทุกทางมันย่อมมีสองทางเสมอ หลังจากเดินธุดงค์ไม่นาน ท่านมองเห็นว่ามีทางเล็กๆเข้าไปข้างใน คงเป็นหมู่บ้านคนเป็นแน่แท้ งั้นปักกลดแถวนี้เผื่อมีญาติโยมมาจะเห็นจะได้ทำบุญกัน ท้องฟ้าเริ่มมืดลง ท่านเดินจงกรมรอบบริเวณนั้น มีเสียงบางอย่างดังเข้ามาใกล้ๆ คณะสงฆ์สามสี่รูปที่เดินจงกรมอยู่ หยุดและหันมองดู ภาพที่เห็นคือชายชราปั่นจักรยานเก่าๆ เขาจอดรถไว้แล้วประคองหญิงชราที่อายุมากกว่า ตรงตรงมาที่ท่านเลย ชายชราก็ถามว่า ครูบ้า ครูบ้า ค่อยมีเรื่องให้ท่านซอยได้บอ หลวงพ่อก็ตอบว่า เป็นหยังมาล่ะพ่อใหญ่ ลูกชายของยายจำปา ชี้ไปที่หญิงชราที่อยู่ข้างกัน เขาถูกยาสั่งครับครูบา ตอนนี้สิบอแม่นคนแล้วครับ พระอาจารย์ก็ตอบไปว่า คือว่าแบบนั้นบอแม่นคนเรา มันคือหยังล่ะ ยายจำปาทรุดลงนั่งพับเพียบ พนมมือไหว้ท่าน เอาแต่ร้องไห้อย่างเวทนา พระอาจารย์ท่านบอก คืนนี้ดึกแล้ว พรุ่งนี้เช้าจะพาไปบิณฑบาตที่หมู่บ้าน แล้วจะไปดูให้ หมู่บ้านอยู่ที่ไหนกัน ทั้งสองชี้ไปในทางเล็กๆ ที่พระอาจารย์ท่านเห็นก็ยิ้ม แล้วบอกบอกตกลงตามนั้น ชายหญิงคู่นั้นจึงได้กลับไป รุ่งเช้าแสงตะวันเริ่มโผล่มา คณะพระธุดงค์เดินเข้ามาในหมู่บ้าน ผู้คนต่างมองด้วยความแปลกใจ พระอาจารย์บุญโฮมท่านคิดว่าที่นี่คงไม่มีพระสงฆ์เข้ามาเลยหรืออย่างไร ดูจากอาการของทุกคนก็พอรู้ แต่ชาวบ้านก็รีบเข้าไปในบ้านเอาข้าวเหนียวมาใส่บาตร ปลาปิ้งห่อใส่ใบตอง หมากส้มมอและบักแงวใส่ตามอัตภาพที่มี ท่านยิ้มแล้วอวยพรให้ญาติโยมที่มา มาใส่บาตรสาธุการ พอเสร็จแล้วท่านก็เดินออกมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่งเจอยายจำปากับชายชราคนเมื่อวานนี้ยกมือไหว้พระอาจารย์ท่านสาดส่องสายตามองเข้าไปในบ้านเห็นเพียงเชือกกระสอบเส้นใหญ่ผูกติดกับเสาไว้จึงหันไปถามว่าผูกหรือล่ามอะไรไว้ละโยม แต่ไม่มีคำตอบใดๆทั้งสิ้น พระอาจารย์ท่านเลยเดินเข้าไปดูเห็นร่างอันเปลือยเปล่าของชายหนุ่มนั่งยองๆตามร่างกายมีแต่รอยช้ำผมเผ้ารุงรังตาลึกโบลงไปคล้ายไม่ได้นอนมาหลายวัน อ้าปากก็มีน้ำลายไหลตลอดเวลาตรากอก กอกไปมาดังคนหวาดระแวงพระอาจารย์บอกมองดีๆมันก็ไม่ใช่คนจริงๆนี่มันอมนุษย์หรืออสุรกาย ก็ไม่แน่นะ ยายจำปีก็บอกพระอาจารย์ว่านี่คือลูกชายคนเดียวของแกชื่อว่าทันดอนมันไปเที่ยวเล่นต่างหมู่บ้านมาไม่รู้ไปทำอะไรมากลับมาเลยเป็นแบบนี้เดือนกว่าแล้วพระอาจารย์ท่านก็ถามว่าไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าทั้งสองคนบอกว่าไม่รู้เหมือนกันถามเพื่อนลูกชายที่ไปด้วยกันชื่อว่าซีเลอร์ก็หายไปจากหมู่บ้านนานแล้ว พระอาจารย์มองเข้าไปในแววตาของชายหนุ่ม มีภาพของสัมภเวสีตัวเขียว เขียวงอกอยู่ในนั้นไม่ทันได้ถามภาพขึ้นมาในหัวว่า มีผู้หญิงชุดขาว บ้านนุ่งผ้าซิ่นวิ่งหนีอะไรบางอย่างมาพระอาจารย์ถอนหายใจแล้วหันมาบอกยายว่าลูกของโยมไปทำสิ่งใดมาไม่ดีแน่แล้วคนทางนั้นน่าจะทำของใส่ พอพูดว่าทำของใส่ชายชราก็บอกจำได้แล้วว่าตอนนั้นกลับมาจากหมู่บ้านนั้น ทันดอนได้แกงมาถุงหนึ่งบอกเอามาแก้มเหล้าป่า มีลุงสัปเหร่อ วัดป่าให้มา พระอาจารย์เลยเดินออกมา แค่หน้าบ้านนั่งสมาธิลง เห็นว่าทันดอนไปทำร้ายหญิงสาวคนหนึ่งจนถึงแก่ความตายแต่ภาพไม่ชัดต้องทำให้เขาสารภาพออกมาเอง จึงบอกลุงให้เอาขันน้ำ ใส่น้ำใสแล้วเอาผ้า นุ่งยายจำปามาใส่ไว้บริกรรมคาถาเป่าลงไปไปแผ่วเบาเสร็จแล้วหันมาบอกยายว่าเอาไปอาบให้ทันดอนตอนนี้ ด้วยความเป็นห่วงลูกชายยายเดินถือขันเข้าไป หมายจะลดหัวทันดอนเหมือนผีร้ายในตัวมันรู้พยายามจะเอามือมากระชากขันน้ำมนต์ แต่จิตสำนึกสุดท้ายของทันดอนที่ยังเหลืออยู่เขาพยายามยื้อแขนไว้กรงเล็บจิกพื้นจนเลือดออกอ้าปากเห็นเขี้ยวที่งอกน้ำตาก็ไหลน่าเวทนายิ่งนัก พอน้ำมนต์ลดถูกหัวเสียงกรีดร้องโหยหวนดังทั่วไปทันดอนคุกเข่ากับพื้นอาเจียนออกมามีแต่เส้นผมหมอกงอกหงิกๆงอๆ ก้อนเท่าฝ่ามืออีกทั้งเศษเหล็ก เศษเล็บเศษเนื้อเหี่ยวๆคละคลุ้งด้วยกลิ่นเหม็นสะอิดสะเอียน ระยะเวลากว่าสิบนาทีแล้วทันดอนก็สลบไปในที่สุด พอตื่นขึ้นมาได้สติ จึงมาเฉลยว่าเขาไปเที่ยวต่างหมู่บ้านกับสิเหลอสองคนไปกินเหล้ากับเพื่อนที่นั่นแล้วเหมือนกับว่าเพื่อนที่นั่นให้เขากับสิเหลอไปเอาเหล้ามาต้มที่แอบไว้ท้ายวัดป่า เป็นจังหวะเดียวกับที่มีสาวน้อยคนหนึ่งเดินมาเก็บผ้าในป่า มีกระถินผักกระโดน ด้วยความกลัดมันสาวน้อยคนงามไม่รู้เลยว่าผีร้ายที่หื่นกามเข้าสิงสู่ใจมันแอบเข้าไปฉุดเธอหญิงสาววิ่งหนีแต่ไม่อาจพ้นไปได้ ทันดอนจัดการบีบคอเธอจนแน่นิ่งไป หลังจากนั้นเขาก็จัดการขืนใจเธอสลับกับสิเหลออีกคนคนละหลายครั้งจนสาแก่ใจทันดอนสงสัยทำไมเธอนิ่งไปขนาดนั้น จับชีพจรแล้วและลมหายใจดูจึงรู้ว่าเธอนั้นได้ตายไปแล้ว ทั้งสองคนกลัวความผิดจึงจัดแจงใส่ชุดให้เธอเหมือนเดิมก่อนที่ทันดอนจะเดินไปเอาเชือกอยู่ตรงที่ดื่มเหล้าแล้วเอามาแขวนคอเธอให้ดูเหมือนว่า เธอผูกคอตายเอง แล้วเขากับสิเหลอก็หนีมากินเหล้ากับเพื่อนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มีญาติบอกว่ามีคนไปเจออีนาง พุทธสอนหลานของสัปเหร่อวัดป่า บ้านเราผูกคอตายอยู่แต่ลุงมันบอกว่ามีคนทำหลานแกคนร้ายมันเป็นใครใจบาปอำมหิตมากจริงๆ ทันดอนกับสิเหลอมองหน้ากันเลยทำเป็นว่าขอกลับบ้านก่อนจังหวะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะพ้นหมู่บ้านไปเจอชายชราหนึ่งคนสักยันต์เต็มแขนสองข้างแกถามว่าจะไปไหนทำไมดูรีบร้อนทั้งสองบอกจะกลับหมู่บ้านแกเลยยื่นถุงแกงให้ถุงหนึ่งบอกหลานสาวข้าทำเองอร่อยมากนะลองไปชิมดูสิ พอถึงบ้านเขาก็จัดแจงกินแกงนั้นแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยยายจำปาเอามือปิดหน้าร้องไห้เสียใจต่อการกระทำของลูกชายคนเดียวพระอาจารย์บอกว่านั่นคือยาสั่งตายเขาเอามาใส่ไว้รอเวลาเขาจะสั่งให้ตายตอนไหนก็ได้ แต่กรรมที่ไปขืนใจและฆ่าเขานั้นไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องรับมันทันดอนก้มลงจะกราบเท้าผู้เป็นแม่แต่ทว่ากลับดิ้นหงายหลังลงไปสิ่งที่ลูกเห็นเห็นคืองูเห่าตัวเท่าสองนิ้วสีดำสนิทเลื้อยออกมาจากปากและรูทวารของเขา มันเลื้อยออกมาแต่ไม่ทำร้ายใครก่อนที่จะหยุดอยู่หน้าต่าง มันชูคอมองร่างทันดอนที่แน่นิ่งไป มองหน้าแล้วแลบลิ้นให้กับราวกับบอกว่าเสร็จภารกิจนี้แล้ว ก่อนเลื้อยลงไปหน้าต่างแล้วหายไป พอทุกคนมาดูปรากฏว่าทันดอนสิ้นลมหายใจไปเสียแล้ว ยายจำปากอดร่างไร้วิญญาณของเขา เอามือลูบหน้าผาก ปิดตาที่ไม่หลับ จากนี้ไปใครจะดูแลแก พระอาจารย์บุญโฮมบอก กรรมยุติธรรมเสมอ ไม่ว่าช้าหรือเร็ว เมื่อถึงเวลาจะต้านทานได้อย่างไร การผิดศีลดื่มสุราก่อให้กำเนิดความกำหนัดในกามราคะตัณหา ร้ายแรงจนถึงการฆ่าชีวิตของผู้อื่นนั้น กรรมมหาศาลดังตกนรกทั้งเป็น ไม่รู้ต้องข้ามอีกสีอีกดวงจิตของลูกชายยายจำปา ถึงจะหยุดพ้นบ่วงกรรมที่ได้ทำไว้ เรื่องนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ